ซุป น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคนจ๋า น้ำซุปบะหมี่จ้าเคี่ยวไปเรื่อยๆจ้าเกี๊ยวเราพร้อมแล้วจ้ารอน้ำเดือดเราก็จะลงไปต้มนะจ๊ะ ในหม้อนี้จ้ะกำลังต้มหมูเอ็นนะจ๊ะอันนี้จ้ากำลังต้มจ้ะหมูค่ะธรรมดาโอเค ผักเราก็ลวกไว้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทุกคนจ้ะ มีกวางตุ้งฮ่องกงแล้วก็มี กะหล่ำนะคะสองอย่างจ้า ตอนนี้เกี๊ยวลอยขึ้นมาแบบนี้สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักออกไป นะคะทุกคน จ้า ออกเลยจ้า แบบนี้สุกแล้วนะจ้าเดี๋ยวเราไป คลุกกับน้ำมันนะคะทุกคนจ้า ให้สะเด็ดน้ำนะจ๊ะ หมูแดงเรียบร้อยแล้วจ้าโอเค ร้อนๆจ้า